ยังดูอยู่เดี๋ยวดูอยู่ว่าอยู่เปล่า นะครับ เห็นแล้ว น้ำความเดือดร้อนบนวงมาแล้วนะครับนี้ก็อะไรยกมาเองครับ ไม่ทราบว่าเห็นทาง เจ้าของบ้านได้มาว่ามีลูกอยู่ด้านในนะครับยังไม่รู้ เลยรีบกันนะครับตอนนี้ ท่านนายกมาบริการบริหารเองรีบหน่อย อ่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปตัดแล้วไปตัดแล้ว